สวัสดีครับ
ลุย
มาครับพี่น้อง
เราเก็บฟีฟ่าแล้วก็
มากินข้าวปุ้น
ลองเล่น นี่เด็กเก่งมั้ง
อืม
นี่
ผู้ใดนอนอยู่หั่นก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
นี่มันนี่ของแม่นี่
สวัสดีค่ะ ติ๊กมัดพาลุยค่ะพี่น้อง
นี่มันนี่ ดี
เฮ็ดอันน้ำซั่วแล้วแล้วพี่น้อง
นอน
ตีกับเพนกับเด็กน้อยก็กินแล้วเบิดแล้วก็พากันนอนเล่น
สวัสดีครับคนดูร้อย กี่พันร้อยแบบมาพี่น้อง อืม
อันก็สาว
แพ้บ่พี่น้อง
สวดจานสวดตุ่นเนาะ
อืม สวัสดีพี่ดา สวัสดีครับพี่ดา สวัสดีบ่อยู่ไสบ่ได้บ่ครับบ่บ่ได้ไปครับ อยู่ออฟฟิศครับ <laughs> อยู่ออฟฟิศครับบ่ได้ไปครับมาเด้อครับผู้ใดบ่ทันกินข้าวครับมากิน ข้าวปุ้นนำกันครับฝีมือสาวติ๊กครับ อืม เนี่ย เนี่ยผัก ไอ้ข้าวปุ้นคือยังข้าวปุ้นงานกาชาดใช่ไหมพี่น้อง อืมบ่ได้ไปครับ
เราก็เรียนการเราก่อน
บ่ได้ไปอุดรครับ สวัสดีคนดูสองร้อยท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ สวัสดีแม่น้องแชมป์ครับ มาครับมากินข้าวปุ้นนำกันครับ ปวดโพตีนไก่พี่น้อง เสียดายแต่หาเลือดบ่ได้ครับเมื่อวานเนี่ย ว่าติหาเลือดอยู่ หาเลือดบ่ได้ มาครับผู้ใดมาได้กินข้าว
ลืมกับว่าเนี่ย
อืม อืม
ว่าหาบ่ได้นะลืมซื้อมา
อืม เป็นผู้ใดเสียชมพู่อันโอ้
ตอนนี้เขาเห็น หน้าตาผู้ชายคน
สวัสดีค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วกินน้ำก่อน
เขากินเรียนอีก
เอาซ้ำบ่
มามาพี่น้องมากินนำกัน
เฮ้เอาซ้ำมาให้ลุงแน่
แบบแซ่บ เขากลับมาอยากออฟฟิศครับ
ดาเลย ป้า
มาเด้อพี่ดา เป็นแต่แซ่บแต่จ้ามามาครับ
ป้านี่หนูนี่แหละพิมพ์เป็นตาแซ่บ
ใช่เหรอ
โอ้ลูกสาวคอมเมนต์
อืม ของป้อยเขาเหม็น
ใช้ไฟลาเบิ้งได้แล้ว
ลูกสาวคอมเมนต์
ลาเป็นยังกัน
อืม มีหนามพร้อมพี่น้อง
ย่านแขนตอนนี้คือใจไหล
ดีครับ
เห็นหรอ
อืม
เห็นหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีใจรักโทรศัพท์ข่อย โอ้โทรศัพท์ประสาทแปดพี่น้อง ไม่เห็นข้ามคอมเมนต์แล้ววันนี้ เป็นตาแสบคักแท้โอ้แสบว่าแสบก็กินเป็นตาแสบแล้วผู้นี้
อืมใช่เหรอครับของครับ บ่าวนอนนา
พ่อย
กินหยังจากโอ้แซ่บป่ะ
พ่อยแช่อ่ะ
จ้า
อืม ไอ้
หนูนี่แหละใช่
ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนะบ่แม่นก๋วยจั๊บ
ข้าวปุ้นกับน้ำยา
แม่หน้าเดียกับมาเบิง
น้ำยาฝีมือสาวติ๊กครับ
โอ้บ่แม่นฝีมือข่อยบ่
ฮะ
พี่ได้หมอซ้ำพี่ได้พี่น้อง
ยกหมอไงเนาะ
แม่หน้าเดียกับมา
โอ้บ่
หน้าเดีย
มาเด้อมาเด้อนาเดียเอิ้นนาเดียมากินแหน่
มาเด้อนาเดีย
มันน้ำมันหน่อย
หืม
ใส่น้ำหน่อย
อะไร
กินอยู่บ่ตีน
หืมนี่เด้เต็มจานเลยตีน
เอาอยู่บ่ตีน
เนี่ยตีน
ตีนไก่สันดอกว่า
พี่น้องเคยไปงานกาชาดบ่ครับเลยไปหากินข้าวปุ้นอยู่นำงานกาชาดมาครับ
ยัง
ผักบักหลายๆจังซี่พี่น้อง
สาวเพ่นคือหน้าขาวเลย ฮะ
โอ้มันใส่นาฬิตาครับ
แพ็คของห้องกะมาพี่น้องหน้ามันเหลี่ยมๆมันมันสะท้อนแสงแดดบ่ หน้ามัน
มาเด้อครับคุณพี่อุทัยครับ
เอา
เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บครับ
หิวข้าว
เอายัง
แบตหนูหมดเดี๋ยวหนูชาร์จก่อนนะ
อืม
ขอบคุณติ๊กบาทพาลุยเด้อครับ อยากกินข้าวปุ้นก็ได้กินข้าวปุ้นครับ
ถ้ารอชมคลิป ถ้ารอชมคลิปทาง <laughs> ช่องกันน่ะถ้ารอชมคลิปทางช่องติ๊กบาทพาลุย ติ๊กบาทพาลุยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เลยเฮ็ดคลิปเนี่ย หิวเลย
สูตรเด็ดพี่น้องสูตรเด็ด
จะไปซื้อที่ไหน ตอนนี้
ฟูดแพนด้าเพิ่นส่งบ่ครับ
หนู
มามากินมากินอยู่บ้านอัน
หนูซื้ออยู่บ้านน้ำสองน้ำใส
มากินอยู่บ้านอัน หินเหล็กไฟพี่จ้า
ฮะ
อืม
บ่เครือกันค่ะมี
อืม
เพิ่นมารุ่นหมู่พี่น้องหมู่อั่นแพ็คของมาแล้วแต่ต้นโดน มากินบาน ยังเหลือเอาโทรศัพท์แม่มาแน่ลูก อ๋อ
สวัสดีคนดูสามร้อยท่านนะครับ
สวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
แม่เพ่นยังน่ะ เราเพ่นสวยเจ้าวันนี้ว่าให้ขอบคุณค่ะ
จ่ายเท่าใดนอนเนาะ
คอมเมนต์คอมเมนต์อยู่บอกคือว่าอ่านอ่านแต่เด็กของงาม
อืม
เอาคอมเมนต์อีพ่อแม่บ่อ่านบ่เห็นเนาะ แซ่บบ่จ้าหิวเลย
แซ่บจ้า
ตีนไก่เปื่อยๆครับ
เออ
ว้า
เขียบบ่เป็น
น้องพลอยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยังคะ
อืม
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วค่ะอีพ่อนานมากแม่นบ่
บักเขือกับบักเขือหนาวฟิตครับดกคักดกแฮง
กระปากคนสิได้ยิน อิหยัง เอาใส่ถุงเนี่ยขยะ กินแล้วก็ได้
เมื่อเดี๋ยวหันรถสี่สิบ
เออว่าง
ปาด เขากินสี่คนเบิดโลหนึ่งติ สี่คนผู้หญิงได้พี่น้องสี่คนกินเบิดสี่โล
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
สวัสดีคนดูสี่สิบหกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ฮึ ใส่สี่สิบหก
ไปวะ
สามร้อย
เอาเพื่อแม่บอกโตดซื้อเลขก็ยังโตดเนาะเอาตรงๆก็ได้สัน สามร้อยสี่สิบเก้าคนดูค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อผู้ใด เขามาเบิ่งบ่าวนอนนาเด้อครับเอ่อ ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจติ๊กบาทพาลุยในเด้อครับผมเป็นได เป็นได โฆษณาให้อยู่ได้ใคร
ติดตามช่องน้องพ่อแม่เพชรน้ำด้วยค่ะ หนูมีน้ำแดง
หืม
ไม่ไม่ใส่ใครอ่ะ
เฮ็ดเองค้นขนพี่น้องน้องพลอยเก่งน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
หิวเข่าวเบานั้นนะ
ปานไหนปลาทูสิบตัว
ปลาทูแบบเข้มข้นเด้
ได้ไหนก็ไม่เห็นปลา
ปลาทูสดไว้ปั้นละเอียด
ปลามันอยู่ในน้ำไงลูกปั่นละเอียดเป็นน้ำเนื้อเดียวกันแล้วซดน้ำมันก็ได้กินเนื้อปลาแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ได้นี่แบบแบบข้างใหม่
สามร้อยหกสิบคนดูนะคะสวัสดีค่ะกินข้าวหรอบ่เนาะเอาจังม่วงเดียวนี่ฮะ
มี มีอันนี้ด้วยค่ะ
บ่ได้ไปครับผมบ่ได้ไปครับ
บ่ายสาม
กะหล่ำปลีแล้วก็
บ่ายสามแล้วสิหิวข้าวปานใดพี่
จะเป็นถั่วงอก
นี่แหละครับเพิ่นเริ่มกินคอลลาเจนครับขาวออกขาวออกพี่น้อง
น้องข้าวเที่ยง
สาวเพ้นได้กินคอลลาเจนบ่อย
อ๋อกินกินอยู่ค่ะเอาขาวอยู่บ่ บ้าคือสิขาวไว้แต่ขาวอีหลีอยู่บ่
ค่ะ
ฮะ
แล้วพอกินน้ำเด้อ
เอาบ่ได้เลยโอ้ยอีพ่อนี่บ่อันบอดแพ้วผ้าว่าเจ้ากินเบิดสิบหลอกกับเขา
มานะ
ยัง
เช็คติวนะ
ตีนไก่
อันนี้ก็
แดดแห้งเด้พี่น้องโอ้ยซองไปเบิ่งแดดทางหน้าบ้านเนี่ย
ไป
ไผตูครับ
แดดแห้งอีหลีเด้
ไป
ไผตูครับ
เบิ่งเด้อบ่อิ่ม
นี่ไผตูพี่น้องไผตูไอ้อะ
บอกนะว่ามันอะไร
บ่อิ่ม เอามาอีก
ในบ้านไร่สด
เอา
เอิ้นนะว่าอ่ะ
เนี่ยไฟ
เอิ้นนะบ้านมาไหลสดเอ้ย
เออน้ำมันไปสดนะ
ว้าวว้ย
อุ้ย
ติ๊กบาทผ้าลุยเพิ่นมาตาหน้าคือไปแต่ผัวหยังเมียคือบ่กินอิหยัง
เออ
อิหยัง
โอ้ยแม่กิน
อ๋อมันคือไปเร็วแท้
คนคอมเมนต์หลาย
บ่ได้อ่านเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์คอมเมนต์บ่ได้อ่านผ่านไปแบบบ่ได้อ่านน้องน้องพลอยมามาเลื่อนเบิ่งไหมพลอย
เบลล่าบ่ได้
เอา
โอ้
คอมเมนต์ก็บ่ได้อาจจะขยับมาทางนี้ขอไปหาโทรศัพท์อีหนูยังมาพี่
โอ้ยสวัสดีคนดูสี่ร้อยท่านนะครับขอบคุณครับ
สี่ร้อยท่านเพิ่นมาเบิ่งบ่าวนอนนาชอบน้องพลอยมากๆค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปใกล้ๆพ่อเดี๋ยวไปใกล้ๆใกล้ๆพ่อเอาน้ำมาให้ลูกเนี่ยเอาอีกโยลูกน้ำมัน
หืม
เพื่อตีนไก่
อืม เอาแล้วไม่เอา
เอาตีนไก่ให้ลูก
อาติน
เอาตีน เอาพัดลมทำไมไปที่นู้น
ก็เลย
โอ้ย
โอเพชร
วาอยู่คือห่อนเอาพัดลมมาแล้วบ่าเนี่ย
อย่าปาดตัดออกแล้ว
โอ้ยเคยขายอยู่บัน
ตัดไหนออก
เออ
ไม่แล้ว แล้วอย่าปาด
มามาพี่น้อง
ไปตัดตัวไหน อย่าปาดอย่าปาด
เดี๋ยวเขาเดินเบิ่งคอมเมนต์กันเด้อ
ข้าวปุ้นเฮ็ดเอง
เขาปุ้นบ่ได้เฮ็ดเอง
คน โอ้แม่น น้ำซั่ว
เขาปุ้นซื้อเอาพ่อใหญ่
น้ำข้นดีดีพี่น้อง
ข้างไหนข้างไหน
บ่าวนอนนา มากินข้าวปุ้นเอาห้องบ่ได้เบิ่งมันบ่มีคอมเมนต์แล้วจอย
มาครับ หืม
หึ กินน้ำแน่น้องพลอยน่ะหนึ่งมา
มามา
นั่นจ้า
ชอบน้องพลอยมากค่ะพูดเพอน่ารักขอบคุณคุณทัศนีนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ค่ะ
หิวเลยว่าสั่น อืม
อ้าวปิ้งไก่
บ่ได้บ่ได้ไป เอออุดรบ่ค่ะคุณปัดทอง
ไม่ได้ไปค่ะเพราะออฟฟิศ
ไม่ได้ไปค่ะ น้องฟอยเป็นยาม เอาขึ้นหนาเหลี่ยมเลยล่ะ
ขาว
เห็นแล้วอยากกินเลยบ่าวนอนนาซื้อเล่นซื้ออะไรคะ บ่แม่พ่อย
เพ น
ฮะพ่อยัง
พี่พีครับ บอกแล้วเอิ่นพี่พีเลย
โอ้แกยำก็ได้
ตอนตอนอยู่ เอิมอย่าด่าหนูนะป๊าป๊าตอนอยู่กรุงเทพ
นี่เด็กเอามันเบิดเบิดเอาฟาดให้เพื่อน
แม่เรียกว่าปากแหว่
หืม
เอ๊ะขอเธอ
ยังยังยังคือมีคอมเมนต์เจติกน้ำ
มาไหน
ฮะ
เจติกคือว่ามาเขากล่องแน่อันติกอันนึงเลยไทย
อืม
เอา
อืม
โอ้ยถ่ายคลิปแบบถ่ายไปชมคลิป
เพิ่นอันเพิ่นถ่ายคลิปเฮ็ดน้ำซั่วแล้วเพิ่นก็กินก้อนหมู่
ถ่ายไปชมแน่ยูทูบเด้อ สูตรสูตรน้ำยาอันนมจีนเจ๊ติ๊กน่ะ
สาวเพนหน้าใสค่ะขอบคุณคุณแสงจันทร์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้คนมาเป็นบทคอลลาเจนสองกล่องอ่ะติพี่น้อง
สั่ง สั่งมาเด้อครับคอลลาเจนดีดีครับ
แม่นอยู่บ่มันเลื่อนเลื่อนมันเป็นน้ำมันน้ำแสง
จ้าของมายากันมา
คอลลาเจนคอลลาเจน
เขาบ่ได้กินอันเขาโอ้เขาบ่ได้กินมาแต่เขาบ่ได้ไล่สดมาดนแล้ว
อันตอนนี้สาวติ๊กมันกินแล้วแล้วมันกำลังดูดผิวดำออกตอนนี้ผิวดำก็เลย
สาวติ๊กว่าสาวติ๊กกินแล้วดำออกก็สั่นแสดงว่ามันกำลังดูดความดำออก
มันกำลังดูดเซลล์ดำห้องออก
ให้กำลังใจเจ้าของเนาะ เออบ่แม่นว่านั่น
ถ้าอยากผิวขาวก็ ไม่ต้องทาไม่ต้องอะไรก็ได้แค่เราใส่เสื้อแขนยาวไม่ต้องไปตากแดดดูแลผิวก็ขาวแล้วไม่เหมือนน้องพลอยดำปิ๊บปีเลย
ก็หนูไปเรียนโรงเรียนเนาะหนูก็ไปเดินเล่นนั่น จะสั่งอยู่จ้าค่ะคุณแสงจันทร์นะคะ แอดไลน์ได้นะคะผู้ใดจะสั่ง
อีจอยออกมาไหนจอยเขาถึงออกไปไทย
ผู้ใดสิสั่งคอลลาเจนกับ add ไลน์แอด
เอาไปกินแล้ว
ว่าไหม
แอด
ไปไปกินนั่งกิน
สองสามเก้า
บัว งามอยู่
ยู แอล อีเอ็กซ์อีเนาะ
เดี๋ยวเขาเสียให้
พ่อเบงถ่ายคลิป
เป็นอย่าง บนเสียแทน
เอิญพ่ออย่างว่าถ่ายคลิป
บาท
อ้าวก็มากินน้ำกัน
เออไปนั่ง
ก็มากินเจ้าของกับมานั่งทางนั้น
นั่งกินโลด
เอาตีนมากนะ
ฮะ
ตีน
หืม ตีน
หิวนำเลยคุณ
มา
เย็นใจบ่
มากินเลยจ้า
จ้ามาเด้อค่ะเด้อสวัสดีคนดูสี่ร้อยหกสิบท่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องอยู่บ้านเหงาเหงา
เอามาแย่งซีนบ่าวนอนหน้านี่
นี่แพ็คของแล้วแล้วพี่น้องบ้านนี้ก็
เอาอย่างค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็หิวข้าว
อ่ะพอเท้ามาฝาก
หิวข้าวก็เลยมานะ
พอเท้าพี่มาฝากเลยกินกับปุ่นนี่
โอ้ บักพริก
เอาพริกสด
กินอันกินบักพริกสดแก้มข้าวปุ้นโอ้ก็สิแซ่บคักเนาะ อันติ๊กเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะเฮ็ดให้เด็กน้อยกินน้ำเฮ็ดให้เด็กน้อยกินน้ำก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดอีหนูว่าเผ็ดบ่
เอ้ยเพื่อเด็ก
เผ็ด
เพชร
โอ้ย
โอ้บ่เพชร
เออ ไม่เผ็ดหรอกลูกสาวเพนเป็นอะไรกันนี่ลุยอ๋อสาวเพนอัน
เป็นเป็นพี่น้องเป็นญาติ
เป็นอัน ลูกของอ้ายแม่นี่ลุยนะคะเป็นเป็นลุง
ฮะ
เป็นลูกของลุงนี่ลุยค่ะ พ่อของเพนเป็นพี่ชายของแม่แม่ต้อมเนาะ
ใช่
เป็นแต่แซ่บแต่เบามาไหมครับคุณคุณพี่เพิ่นจิตครับมาไหมครับ
จ้า สาวเพนหน้าใสมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณคำวันนะคะหรือว่าคอยเห็นกันหรือเปล่าค่ะเออ
ไม่หลาย
โอ้ยบอแมนเด้อนี่เด้อแสงแดดพระอาทิตย์
เอ๊ะ หันหน้าเขา
หนูขาวไหม
คิดเบิ้งโลดนี่หนทางดำแดดซ้ำใด
คอลลาเจน คอลลาเจนพี่น้องสั่งเข้ามาคอลลาเจน
แม่นบ่
ค่อยมาค่อย
อื ม
นาเตีย
อยากเมียบ้าน
เอาน้ำให้นะ
และหางานให้เฮ็ดแน่ว่าซาน
เข้ามาดันในพ่อหาลอยนะครับ
นี่นี่
โอ้ยอัน
หนึ่งหนึ่งหรือไทยออกอยากมาเฮ็ดงาน
อัน ติ๊กบาดเขาไล่สดนี่สิพ่อหาลอยบ่นี่
อาติเขามาอ่ะอีหลาไปใส่ลูก
ฮะบ่สิให้บาดเขาไหม
โอ้ยดักเม่นแท้
โอ้ยบู
อุ้ยหอม
อะไรพ่อนะ
โอ้ย
ขอบคุณคนดูห้าร้อยท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูห้าร้อยแปดคนนะคะมา
น่ากินได้ก็มา
เดี๋ยวอันให้คนอันหกร้อยสักเกินบาทจังสิกล้าเขากล่องไล่สดไปอยู่
เด้อค่ะเด้อบานเด้อ โอ้ ติดตามจ้าคุณพิมพรนะคะขอบคุณค่ะ
แม่แม่ น้ำแก้วน้ำอยู่ตรงนี้กินได้ไหมอ่ะ
ได้
ยังน่ะเน็ตเนี่ย
มาครับพี่น้อง
แสบทะลุจอเลยว่าสัน เอฟ ซี ว่าเป็นตาแสบค่ะ
เอาไปได้ปะ
ห้าร้อยแล้วค่ะคุณแสงจันทร์คุณแสงจันทร์กันรุ่นน้ำเนาะ
ไปบ้านมันบ่จ้า
ครอบครัวนี้น่ารักแซ่บๆค่ะ
โอ้ อันแอดมินแอดมินเฝ้าออฟฟิศค่ะบ่ได้ไปค่ะ
ป๊าป๊า
อืม
เอาตีนมาให้หน่อย
ไม่ได้ไปเด้
จักสองสามอัน
อบ่ได้ไปกับส่งกำลังใจเนาะไปขึ้นไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนะ
น่ารักแซ่บแซ่บ
อ่าน่ารักแซ่บๆครอบครัวน่ารักแซ่บๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยรอคือเก่าหลัง
แอดมินเฝ้าเฝ้าอันเฝ้า
อ่ะเบิ่งนี่ดาราเขาสิมากินแล้วนี่
ออฟฟิศเนาะค่ะพี่น้อง
อ่ะเปลี่ยนซากันบานนี่
เอา
อะ
มาดาราเขาสิเขา
เอาเพิ่นสิไล่เฮาไปแล้วได้บาดเนี่ย
เออมาสีแดงที่ โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่
กินแน่อย่าฆ่าตะเว้าหลาย
บอกเนี่ยจะข้าจะกิน
ห่วย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
มาพ่อขยับ
บัง
สวัสดีค่
ไปข้างเลย
ฮาลาเข้าไปสิรถบ่
ะ
ว้ายเดี๋ยวลองเบิ่งกัน
ฮาลาออกไปสิรถบ่ถ้าเบิ้ง
เออให้หน้าบ้านมาอันให้ห้น้าบ้านมาอัน
โอ ย เอาน้องพ่อยออกไปแล้ว
พวกขยับไปหน่อย
ให้หน้าบ้านมาเรียนเรตติ้งใส่สอมเสียง
ขยับไปหน่อย
กินเป็นตาแสบครับเนาะบ่าวนอนหน้าว่าสันเพิ่นว่า
มา
คอยหิวพี่น้อง
สิบ่หิวได้จังได้พี่น้องเขา
มาเอาสอม
มามา
เที่ยงได้นี่น่ะ
เอาอยู่กับสอม
ขอโทษอภัยเด้อสู้ในจักบาท
ฮะ
อืม
ว่าคือเอียงแต่บาทในข่อย
เอียงจังได
ปั๊บขายตรงๆเลย
นี่บ่
เพิ่มกูก็ไป
เออตรงแล้วน้องข่อยคือไกลเลย
แม่เฮวาอี
อืม โอ้ย หกร้อยจักบาทเองนะ
โอ้ยอย่าบอกนี่เด้ออย่าบอกสิ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะคะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนา
อ่ะ
นำเด้
โอ้ยเฮ็ดหยังอีกนี่มาลุกห่วย
อ เด้อค่ะเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นบ่ได้กินดอก
สวัสดีค่ะ อยากกินขนมเส้นได้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้กินดอกไม่ได้จ่อยอยู่ดอกวะ
นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จละจอนอยู่ข้างในล่ะนี่
โอ้โห
มาเด้อค่ะเด้ออันขาดเลือดเด้อพี่น้อง
อืม
อัน
เลือดขาดตลาด
ตอน <laughs> อันมีแต่เลือดเลือดหมูว่าสิซื้อเลือดไก่มันบ่มีย่างไปอีกร้านหนึงเลยลืมซ้ำขึ้นรถมาฮอดเฮือนเอาลืมซื้อเลือดว่าซั่น
เอานี่เราอยู่โฆษณาอยู่นะนั่งอยู่
บ่เป็นหยังเนาะค่ะกระแสบคือเก่า
ว่า เอฟ ซี บอกว่าบาปเด้อเบานอนน่ากินอ่างคนทอง
เออ
อ้าวขออนุญาตบาดค่ำเด้อค่ะเด้
เอามาแล้ว
อ
บ้านนอนหน้าคือบ่ขึ้นบ้านไหม
บ่าวนอนหน้าบ่าวนอนหน้าอันเพิ่นเป็นนั่น
แอดมินเฝ้าออฟฟิศ
ผู้เฒ่า
เฮ้ยผู้เฒ่ายัง
เอา โอ้บ่ได้เฒ่าบ่
โลกกระดอกเป็นนมอยู่
มาสิเบิ่งไห้
โอ้ยบ่าวนอนหน้าเพิ่นเฝ้าออฟฟิศค่ะบ่าวนอนหน้ากินเป็นตาแซ่บเนาะ
ไปไหมล่ะ นี่นั่งขางน้องเพื่อนนี่ แล้วเข้าไปใกล้ๆ
ดีครับ
แชร์ให้แล้วค่ะ
คนรอมาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียก
เคยหน่อยเคยใหญ่
มาจะใส่บัวคนมาจะ
โอ้ผมตะวันตะหน้าครับ
ไปลกงาเขา
กะผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้ติดตามติ๊กบาทพาลุยก็ฝากเข้าไปติดตามในเพจได้เด้อครับ
บ่าวนอนหน้า คืออั่นสิหิวคักเนาะจ้าซั่น
หิวจ้าเบานั่นน่ะหิว
หิว
บ่าวนอนหน้าซั่นบ่โต
หมายถึงอีพอ กินข้าวจานเดียวว่าอิ่มเลยค่ะสองสามจานเป็นอิ่ม
เด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันครับ
ฝีมือไผ
ฝีมือ
อันนี้อันนี้
แฟน
ติ๊กบาทครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับนี่นี่นี่นานนึงนานแอนนึงเบอร์นี่
แม่หนึ่ง
ใจแม่หนึ่ง
สวัสดีครับก่อนนั่งลงนั่งลง
แม่หนึ่งออกไป นั่งลง
บ่เห็น
สวัสดีครับ
ลูกไผเบิ่งเอาเด้อนั่นเด้อ
หลานไส้หลานไส้พี่น้องอันนี้หลานน้องน้องสาวน้องสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะเพิ่นเอาลูก ไว้กับยายเพิ่นก็มาเล่นอยู่นี่ล่ะ เออ
เห็นไหม
เอาก็ยิ้มมุยๆจังซั่นเห็นอยู่ว่าอีแม่นึงอีแม่นึงเห็นอยู่บ่ อีแม่นึงเขามาเบิ่งไลฟ์สดอยู่ว่าหันนี่ บักลาก็นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะกับอ้ายไปไปเล่น
รออยู่รออยู่ว่าสั่น
คุณไปนั่งเล่นอยู่
หนึ่งฤทัยครับเพิ่น เพิ่นรับสักคิ้วอยู่ครับสักงามๆ
ตาเป็นกบแล้ว
อยู่อันนี้นครปฐม
กินเพื่อแน่
ทางนครปฐมหมดแล้วครับเพิ่นรักสักเอ้ยรับสักคิ้วอยู่
อู้เอ็มแปดแบบตื่นไข่แดงแดง
ผู้ใดอยากได้คิ้วงามอะครับ
บอด
กิน
มามาพี่น้อง
รถรถก็ได้แสบสลดสิ่งใจ
มั่ง แม่จ้า
หิวขอหิวขอ
เออหิวแม่กินเสีย
ว่าหิวได้สิสี่โมงแรงล่ะ
จะบอลเด้อ
ไอ้ยีบ่จอย ฮะ เอาคือบ่อยากไปอีพัดลม
สองคนโล
แซ่บแซ่บบ่โอ้เฮา
จ้า
ปลาสีแดงแหละ
น่ะกินเบิ่งหัน
ล่าสุด
เฮากินเบิ่งหันสี่คนเด้อโลหนึงย่างโลหนึงนี่สองคนสิเบิดบ่ สองคนเบิดกับโพดบ่เด้อ
ไปสิเบิดข่อย เมื่อกี้นี่จักติวเอิ้นจักติวล่ะบักหลายติว
ต้องกล้าไป
มาครับพี่น้องเพื่อนกินข้าว
โอ้ยำคนเนี่ย
แสบแสบว่าจาง
นี่ค่ะ ลิงเลย
เด้อพี่น้องแซ่บอยู่ครับ
เดือดสับ
แสบแสบ
อื ม กระแสบแล้วเนาะเฮ็ดเอาเองมันก็ย่องฝีมือมันน่ะสุดยอด
แดนแรงแค่
ในในแมงวันมันสิเข้ากล้อง
เอากระแสไปดีได้ด่ะ
บ่มีอันนี้เลยครับเนี่ยบ่มีน้ำเลยครับผม
แคนแห้ง
อากาศร้อน
เทชชูล้วนเลยครับ
ไหม คะ
ไม่ใช่เจชูปลา
โอ้ย
ป้า
ฮะ
เพราะว่าอากาศร้อน
เพิ่นว่าอากาศร้อนบ่
ร้อนบ่ค่ะอยู่อุดรอยู่อุดรอยู่อุดร
ร้อนมาก
อ่อนครับชลบุรี
คนละคนฮะ
อยู่อุดรธานี
ชลบุรี
อืมอีนึง
แซ่บบ่บ่าวนอนน่ะ
แซ่บครับแซ่บครับ สวัสดี เอฟ ซี ชลบุรีเนาะครับเนาะ ฝนตกบ่เนาะทางพุ่นครับทางใต้แต่เก่า
ใช้เสียงจริง
ทางตะวันออกเพิ่นว่าฝนตก
พี่จะดันลันพี่จะ
ก็เล่นอันนั้นตัว
อืม
ยโสธรฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่เลี้ยวไปเบิ่งอันหนทางกระเดียมนา
ต้องติดแอร์เลย
แต่มันหอมไหล
ฮะ
ต้องติดแอร์เลย
อ๋อแอร์แอร์รุ่นใดเนาะสิเข้ากับเขาได้เด้อ
อย่าลืม
แอร์นี่ไง
อ่า
คลิปใหม่บ่าวนอนนาลงอ่ะเด้อครับอย่าลืมเข้าไปเบิ่งนะครับ
สิรีวิวให้
สวัสดีคนของเรา
พัดลมสามตัวยังบ่ได้เลย
มาบ่
อยากนำเด้
แต่ละบ่เคยตัว แต่ละบ่
สวัสดีคนดูห้าร้อยคนนะคะโอ้ยบ่ไปใส่เลยมานั่งเบิงบ่าวนอนหน้ากินข้าว
มันก็ดีแท้ปะ
บ่แม่นเพิ่นหิวน้ำตอนนี้เพิ่นสิไปกินไส
ปาดพ่อคือกดให้หลายแท้
โมแมน
เพิ่นอันหิวแล้วเพิ่นสิไปกินไสพี่น้องนะ
ค่ะ กินด้วยค่ะ
พระอีตูอยู่บ้าน
อยู่แถวไหนนครปฐมมาสันเดี๋ยวไปสักคนมาทุกคน
ฮะ
อยู่แถวไหนนครปฐม
อยู่อันนั่นอยู่หมู่บ้านนั่นใบไม้ใหม่อยู่
เอฟซีบ่าวนอนนารับ
แถวแถวสายหาค่ะลูกค้าเอ้ยลูกค้า
ชมอยู่ ชลบุรีจ้า
เพจที่ดังทักเพจ
เออ
เอฟ ซี บ่าวนอนนารับชมชลบุรีขอบคุณครับขอบคุณ
เพจยัง
สวัสดี เอฟ ซี ชลบุรีค่ะ
คุณมณีรัตน์นะครับผม
กัน
เอฟซีจากชลบุรีเนาะ
อยู่แถวนครปฐมอยู่แถวไหน
มาได้
เอ่อ
เรียนน้ำกันได้
นครปฐมเดี๋ยวจะไปสัก
สร้างห้อง
เฟซเฟซเพิ่นช่วงไหนก็เฟซหนึ่ง
อันไหน
หนึ่งฤทัยหนึ่งฤทัยทากันหา
หรือไทย
บ่ได้
ลูกค้าเด้อเพิ่นอยากไปสักคิ้วนำ
หนึ่งฤทัยชัยรัตน์
อยู่อยู่แถวสายหาได้ล่ะอยู่หม่อง
มันบ่ได้ดิ
ป้าแจ๋ววายกินน้ำแน่มาสั่น
แต่มันเคยเล่นสร้างของมึงแดกออกมาเลย
ได้ล่ะ
ป้าแจ๋ววายกินน้ำแน่
มาแม่ป้าแจ๋วมาและบ่ไอ
บ่มีหมองเสื้อ
ไปธุระ
สร้างของซื่อๆแล้วก็
มาแล้วบ่ดูแล
บ่ไปธุระมาและบ่
มามา เปลี่ยนกันไล่ตัวบางหันเพิ่นไล่อยู่
มาจาก
อืม
ก็นี่แม่สีทักไปให้
ชลบุรีค่ะ
อันล่อล่อคิวสิไล่ยามได้กะอันเบิ่งอันไล่เฮางูก่อนเดี๋ยวจังไล่
บ่าวนอนนาชลบุรี
เดี๋ยวนี่ให้ร้านนั่งพักไปคน อย่างคนในนอนนั่งพัก
ดูบ่าวนอนนาจากชลบุรีค่ะอุ๊ยพอแล้วลูก
เดี๋ยว
สวัสดีครับลุงบาสลุงเพลินหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่ค่ะยังไม่ได้ลุง
โอ้
สวัสดี
นะยังไม่
เอา
ครับ
ได้แก่
ยยันตะเขาว่า
กะลุงตัวอันแฟนหน้าหนึ่งเนี่ยน่ะ
ฮะ
แฟนหน้าหนึ่ง
โอ้อาโอบอก
เอาเป็นอันนี้วะนี่
นะโอ
หัว
มามาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้น
ทักเพิ่นไปในเด้อลูกค้าที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากซักกันเนาะ
ในเมืองยโสธรกะรอด
มันเป็นแฟนโตยง เลย แฟนโตยง
ตัวตัว
ตัวยง
อ๋อเพิ่นเป็นแฟนตัวยงแล้วเพิ่นก็เป็นพี่น้องเฮาเนาะพ่อย
แล้วอันนี้เด็กไทย
พระเจ้าพระยอม
คุณแฟน
ลดลงหวบๆนี่พากันไปกินไอ้ข้าวปุ้นนั่นบ่ครับนี่
อ๋ออ้อมน้อยอ้อมน้อยก็ร้อนมากค่ะ
เทียม ถ้าเจ้าสิไปซักคิวกับแม่ทีม
เจ้าบ่บอกเนาะ เจ้าบ่
ว่า
เสื้อเหลืองกินไม่พูดเลย เสื้อเหลืองหิวคอบ่
เสื้อเรือ เว้าน้ำเพิ่นแหน่
ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็อย่าลืม
เอาเปิดให้โอกาสให้เพิ่นเว้าแหน่
รักษาเนื้อรักษาตัวให้เด้อครับผม
อันนี้เรื่อง
สวัสดีเอฟ
ว่าว่าบ่เป็น
ซีจากชลบุรี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ
แซ่บแซ่บจ้า
คุณเหมียวเนาะครับเนาะห่อนบ่โอ้ย
นั่นนี่เอฟ
หอนบอนทอง
ซีราชบุรีมาแล้วบอกน้ำพี่น้องนั่นน่ะนะบอกน้ำคนราชบุรีนั่นน่ะเรียกว่า
โว้โว้พี่สาร
เพิ่นถามเพิ่นเรียกเพิ่นอยู่ทางไหน อันบาดบาดอยู่อันสวนผึ่งบอก
โว้โว้
อันเอฟ
เพิ่นว่าที่ไหน
ซี ทางลาดลี่อยู่ อยู่อำเภอไหนเนาะครับ
เออ เออบาดอยู่อันสวนผึ่ง
อัน
ออกเองโรตีออกอยู่
พ่อบอก
เออออกออก
เอาบอก
เออ
ก็จะโง่ใต้นี่ไม่แม่คนชลบุรี
ค่ะ ซีที่เข้ามาชมไลฟ์สดครั้งนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูไลฟ์สดน้องพลอยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมเข้าไปติดตามในช่องน้องพลอยแม่เพนด้วยนะคะ
อาติ๊กฝากช่องติ๊ก
อืม
จิลาพี่ลาน้องแล้ว
พยาวเจ้า
อ้าวฝากช่อง
พะเยาเจ้าพะเยากะ
ฝากช่องฝากช่อง
กะทางเหนือ
ก็ขอฝากช่องติ๊กบาทพาลุยด้วยค่ะพี่น้องอย่าลืมเขาไปกดไลค์กดติดตามให้ในช่อง YouTube กับติ๊กบาทพาลุยเนาะค่ะ
น้องพลอยเก่งมาก น้องพลอยเก่งเก่ง ขอบคุณน้องพลอย
ในเพจกะติ๊กบาทพาลุยคือกันค่ะฝากเขาไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ไปละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป